ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องหนูนาราน่ารักเหมือนเดิมนะคะทุกคนคือเราจัดโต๊ะใหม่แล้ว ไม่ใช่เดี๋ยวเราให้ดูแป๊บนึง เอาขวดน้ำออกก่อน นี่คือกล่องสีเลย คือของแท้คือของเราเยอะกว่าเดิมนะทุกคน มาเริ่ม แพ็คการ์ดกัน กล้องอาจจะติดไม่ กล้องอาจจะไม่ค่อยติดของนะเพราะของมันเยอะมากอันนี้คือออเดอร์เพื่อนจริงๆนะคะ จ้า หาก่อนนะ ผิดอันค่ะ การรวมมัน การรวมไม่ค่อยมีคนมาสั่งค่ะ เขาสั่งเป็นการ์ดโลโม่ค่ะ งดดราม่านะเพราะว่าเขาสั่งเอง เราก็ต้องให้ตามสั่งของลูกค้าใช่ปะล่ะ วันนี้เอาคนนี้นะจ๊ะ แฟนการ์ดอันนี้เด้อ นี่ฮาร์ด ชุติวัฒน์ คิมเจนเอ้ยไม่ใช่แล้ว แป๊บนึงทุกคน เอาซองใส่แปะ พี่ดี พี่ดี ต่อไปนะคะแล้วก็จะใส่ซองใส่กัน เริ่ม ต่อไปค่ะจะเป็นโพสอิทคือโพสอิทเรามาทั้งสองอันเลยทางพกพาได้แล้วก็ติดค่ะ พกพาได้อันนี้ติดคือติดจากกำแพงคืออันนี้ค่ะ เราจะใช้อันพกพาก่อนนะ เพราะว่ามันง่ายดี เขาจะเอาเป็นสี นี่ก็แล้วกันสีฟ้า ติดแบบ ต่อไป ไว้ เฟรมการ์ด ต้องมา อุ้ยเกือบไปแล้ว ใส่ไปเลยนะคะ เราก็จะลอกไปด้วยนะ ทุกคนแป๊บนึงนะ เอาตัวลอกแบบ คีบอะ นี่นะคะ จะใช้ลอกเฟรม ก่อนละ ไปลอกแป๊บนึงนะ เสร็จแล้ว เราคิดอยู่ว่าอันนี้เราจะเก็บไว้ในไหนดี ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกต๊อกติ๊กติ๊กติ๊กต๊อกต๊อกต๊อก รู้ละ นี่ นี่นะ ต่อไปของแถม แต่หนูไม่ไป ของแถมก็จะเอามาลอง จุกจุก ต่อไปค่ะ ของแถมเขาเยอะขึ้นนะ กินน้ำแป๊บ <coughs> โทษทีโทษที ไปทุกคนเริ่มต่อไปค่ะ เราจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปนะคะ โดยการดีดนิ้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ เขาจะไว้ข้างหน้าตรงนี้เลยนะ ปะดีด ได้แล้วค่ะทุกคน ต่อไป อันนี้จะไว้ตรงนี้เลยนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ๋ออยู่นี่ จะไว้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะ ได้แล้วค่ะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ค่อยทุกคนทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงการดีดนิ้วแบบนี้นะคะ เขาอาจจะดีดเบานะ แต่ว่าดีดนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาไม้ไปจุ่มไว้ตรงที่ดีดค่ะ ปะ ต่อไป เราจะเอา อันนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้เลย ห้าหกเจ็ดแปด ได้แล้วค่ะทุกคนนี่ ต่อไป อันถัดไป ไปตรงนี้เลย ว้ายตกแล้ว หนึ่งสองสามได้แล้วค่ะ อืม ยังไม่บายบายนะคะ เพราะการแพ็คการ์ดของเราไม่ได้แค่นี้ มันต้องมีสมุด แป๊บนึงนะทุกคน โอ้ย หาอยู่ไหน แป๊บนึงนะทุกคน นี่เราก็จะเขียนอย่างนี้ไปเลยนะจ๊ะ ก็ขอไปเขียนแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ